โรคภัยไข้เจ็บเป็นสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นกับตัวเราและคนที่เรารัก แต่เมื่อต้องเผชิญกับความเจ็บป่วย เราจะมีวิธีรับมือกับมันยังไงให้ดีที่สุด คลิปนี้มีคำตอบค่ะ
ช่วงใส่ใจสุขภาพ Health We Care
เมื่อต้องเผชิญกับความเจ็บป่วย ห้ามคิดเลยว่าทำไมต้องเป็นเรา ต้องเกิดขึ้นกับเรา เพราะความคิดเช่นนี้มันไม่แก้ปัญหาหรือช่วยอะไรได้ แต่จะเพิ่มความทุกข์ขึ้นในใจเรา ในวันที่แย่ๆแบบนี้ หน้าที่ของเราก็คือการใช้สติ พิจารณาและรักษาโรคไปตามเรื่องของมัน ซึ่งเอาจริงๆนะ บางทีก็หาย บางทีก็ไม่หาย ไม่ต้องคิดอยากอะไร ตั้งใจรักษาใจเราให้สดใสเข้มแข็งมากที่สุด ซึ่งพี่ดารู้ว่ามันยาก แต่ก็ต้องทำ บางครั้งการได้คุยกับคนที่รักและปรารถนาดีกับเรา ที่เขาอยากให้เรามีชีวิตที่ดี การได้คุยได้ปรับทุกข์ได้ระบาย รับฟังคำแนะนำดีๆจากคนคนนั้น ก็คือการเยียวยาอย่างหนึ่ง เวลาจะช่วยให้เราสามารถเข้มแข็งและผ่านมันไปได้ หลักธรรมะที่จะช่วยให้เราผ่านเหตุการณ์แย่ๆนี้ไปได้ ก็คือการรักษาใจให้สงบ ฝึกปล่อยวางอยู่เสมอ ฝึกให้มีสติในการใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ไม่ต้องคิดถึงอดีต ไม่ต้องกังวลถึงอนาคต ดูแลตัวเองให้ดี โดยลดละสิ่งที่เป็นโทษกับร่างกายและจิตใจ กินอาหาร ออกกำลังกาย พักผ่อนให้เพียงพอ ไม่เก็บเอาอะไรมาค้างไว้ในใจ ฝึกให้มีสติอยู่ตลอดเวลา นั่นคือกุญแจสู่การมีสุขภาพร่างกายใจที่ดีขึ้น เพียงแค่เปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยน นี่คือก้าวแรกของทุกๆสิ่ง ให้ท่องไว้เลยนะคะว่าเราจะไม่เก็บเอาสิ่งใดมาค้างไว้ในใจด้วยความอยาก และเราจะสำรวมใจและฝึกให้มีสติอยู่ตลอดเวลา ถ้าทุกคนทำได้อย่างนี้ ทุกคนก็จะมีความสุขที่แท้จริง แม้ในวันแย่ๆก็ตาม พบกับพี่ดาได้ใหม่ในสาระแง่คิดดีๆในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆทุกๆคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง และมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต สวัสดีค่ะ